สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็มาดูแฟรนไชส์เรานะคะที่มีการขยายตู้นะคะ วันนี้ก็ทางทีมงานโคราชนะคะ มารับอยู่ที่ ห้า ตู้นะคะ สายงานของน้องแจงนะคะ ลงที่สระบุรีนะคะ แล้วก็ที่ปากช่อง วันนี้เราลงที่สระบุรีกี่ตู้คะ
สระบุรีสองครับ
อ๋อสระบุรีสองแล้วก็
ปากช่องสอง
ปากช่องสองนะคะ ค่ะ ก็เป็นของทีมงานของคุณแจงคุณเยาวลักษณ์ใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็เป็นฝ่ายในเรื่องของฝ่ายปฏิบัติงานนะคะ ลงภาคสนามนะคะ แฟรนไชส์เราตอบโจทย์ทุกพื้นที่นะคะ ทั้งสระบุรีโคราชปากช่องนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจก็รีบจับจองพื้นที่ได้นะคะ ตอนนี้ตู้เราเอ่อเริ่มขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำสู่ลงภาคสนามได้นะคะ นี่คือแฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์กับทุกท่านนะคะ ท่านใดที่สนใจแฟรนไชส์เราก็ติดต่อได้ด่วนเลยนะคะ พื้นที่เราก็มีอีกเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้โซนอีสานก็มีนะคะ ทุกภาคทุกเขตก็ยังเหลือพื้นที่ให้ท่านได้จับจองได้นะคะ นี่คือรูปแบบของแฟรนไชส์ ขับเคลื่อนย้ายได้นะคะทำเลต่างๆ แล้วก็ทำเลไม่เสี่ยงนะคะ โยกย้ายได้ง่ายนะคะ จับจองเป็นเจ้าของด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ